สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องแก้วนะคะ เอ้ย มีควานประจำตัวแล้ว แก้ว แก้วจ๋า วันนี้แม่ต้อย เอ้ย ลุย แม่จะพาน้องแก้วไปไหนแม่
พาน้องแก้ววิ่ง
พาน้องแก้ววิ่ง <laughs> ไหวไหมเนาะ ไหวไหมเนาะ อุ้ยแม่ขา ขอกินกล้วยหน่อย เออ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา ค้นหา ค้นหา เจอไหมแก้ว โอ้ย ได้ไปแล้ว โอ้ย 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 แม่เพชรไปละ แม่เพชรนำไปละ แม่ต้อยจะอยู่ไหมนะ ควานใหม่ ควานใหม่ ควานใหม่แต่หน้าตาไม่ใหม่เลย อ่ะ ไป เอ้ย
แล่นนะ
ระวังนะแม่นะ ระวังนะ ปะ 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 เบาๆ <laughs> เบาๆ เบาอ่อนโยนกับน้องหน่อยนะแม่นะ เอาดูเลย <laughs> หนี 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 แก้วมา เดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะวันนี้น่ะ เออ โอ้ย
เอาไหม เอา
เออ เดี๋ยวให้แม่อาบน้ำให้มา
เอา เอา มึงเล่นอย่างเดียวเลยเขา
เอา เปลี่ยนมือ เอา ให้แม่อาบน้ำให้ ให้แม่อาบน้ำให้ พี่นพก็มาแล้ว โอ้ แม่เพชร โอ้ แม่ชาย
จับมาอยู่ จับเชือกเลยนะ แล่นตามเลย แล่นตาม
นี่ นี่ แก้วอย่าพาแม่วิ่งนะแก้วนะ
โอ้ย อ้าย แก้วไปแล้ว แก้ว
ไปแล้ว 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 ไปไส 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 พาพี่แม็กไปไสนี่ คุณไปหาพี่นพปุ่น มา มาอาบน้ำกับพี่นพนี่มา
น้ำบ่ น้ำสายพัดบ่แม่
สายพัดบ่แม่ โอ้ย โอ้ย
เอาไง
จับปูใส่กระด้ง
เอา
น้ำไหลน้อยๆ
เอามาอาบน้ำมา
คุณอาบน้ำกับพี่แม็กก็เร็วมา
เพชรมาเพชรเพชรเพชรมานี่เพชรเพชรมาเนี่ย
แม่พามาเลย
เพชรเพชรเพชร บ่มีกล้วยอีก
กล้วยหมดแล้วเดี๋ยวกลับไปกินอยู่เฮือน
อะไรทำอยู่ เพชรมาเพชร
พามาเลยแม่พามาเลย อันนี้เดี๋ยวหันไปดูทางด้านนู้นกันนะคะ จะพากลับมาได้หรือเปล่า มาแม่มา อุ้ย เพชรจ๋ามานี่มา ผู้ได้ควานใหม่ ควานใหม่ที่หน้าไม่ใหม่ <laughs> เพชรเอ้ยเพชร เพชรมานี่มา เพชรจ๋า เพชรมานี่มาละมา เพชรมา แป๊บก่อน แป๊บหนึ่งนะแม่ต้อยใจเย็นค่ะ แม่เพชรขอทำธุระแป๊บหนึ่ง
เจอม้าใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เหรอ
เจอม้าใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ พ่อตกงานแล้วพ่อ พ่อกับพี่ตกงานแล้ว พี่แม็กด้วยตกงานแล้ว อุ้ยไม่ฉาย ไม่ฉายบัง ไม่ฉายขอทางหน่อยนะคะ อุ้ยไปได้ไหม อ้าวไม่ได้ ต้องให้พี่โจ เดี๋ยวให้พี่โจช่วยพาแม่เพชรมาอาบน้ำนะคะ ทางนี้ น้องสาวเอ้ย อยู่นิ่งๆ ให้พี่ชายอาบน้ำหน่อย โอ้ย
แม่อาบน้ำให้ลูกซื้อใจยากกันเลยนะ เอาไปแม่ใช้แม่
โอ้โห เลือกถูกด้วยนะพ่อ ให้แม่ต้อยอาบให้แม่ฉาย
ได้ ก็ยืนอาบอย่างนั้น
เออ ได้ เดี๋ยว วันนี้เป็นโมเมนต์ของแม่ต้อย ควานใหม่ ใช่ควานใหม่ไหมคะ หรือไม่ใช่
ผู้จัดการเลยครับ
เอาผู้จัดการเลยครับ เอาแปรงไหมแม่
ใครขึ้น
แม่ไง เอาผู้จัดการลงมาจัดการเองเลยก็ต้องทำทุกอย่างเนาะ บิ๊กบอส แม่ฉายอยู่นิ่งๆ ก่อน ให้แม่อาบน้ำให้ก่อนล่ะ อร่อยอร่อยกับการกินหญ้า ใช้เอา
แล้วยัง ยัง
บ่หลอนบ่หลอน <laughs>
อย่าอาบไม่เพชรน้ำ
อย่าอาบอย่าอาบให้พี่มินเด้อ <laughs> ดากแม่ดาก ข้างหลังยังเป็นอันนี้อยู่เลย
มินไปเบิ่งแม่นี่ล่ะ
นี่เด้
แม่ต้อยกล้วยมาเด้ นี่นี่กล้วยลุงนี่ นี่รถลุงมาเนี่ย ฮะ
แม่ไม่ได้สั่งค่ะ ไม่ได้สั่ง น่าจะเป็นล็อตของที่เจ้าที่เขาสั่งไว้
นายไปเบิ่งสายนะลูกเราจับนั่นนี่แล้วให้หลานไปเบิ่ง
ไหน ไปจะไปทางไหนคะวันนี้โมเมนต์ของแม่ต้อย น้ำมือนี้น้ำไหลได้อ้อยมากเลย เห็นน้ำไหลแล้วเมื่อย
ช่วงค่ำนี่คนก็อาบน้ำ
ครับ
เพชรหมุน หมุน
<laughs> เพชรหมุนหมุนละหมุน หมุนให้แม่ต้อยนะ
แน่แน่ หมุน
แม่ต้อยหมุนเองเลย
เออแม่ต้อย
เราใหม่ เป็นยังเราคงเฮาปลูกเป็นยังน้อง
แม่เพชรให้แม่ต้อยอาบน้ำให้ก่อน
แหมต้นไม้พอปลูกได้พอซื้อก็มาปลูกเลยนั่น มันเกิดอยู่เกิดอยู่เกิดอยู่ข้างล่างน่ะ เย่
ขายเหยียบไปเห็นนะ
แม่ช้าเหยียบสาย
ถอยเพชรถอย
มินเบิ่งเขาลูกเบิ่งเขา
เดี๋ยวขอ
พาแม่ซี่เบิ่งกัน
เดี๋ยวขอมอบหน้าที่อาบน้ำให้แม่ต้อยแป๊บนึงนะเดี๋ยวหันมาดูทางด้านนี้ ต้นไม้ที่พ่อรุนหวงแหน
เบิ่งเขายืนกินเรียบร้อย
ยืนกินเรียบร้อยเนาะ
กินดีกัน
ทำไมดูเหมือนลืมแม่เลย แม่หนูอยู่นู่นหนูไม่วิ่งหาเลยเนาะวันนี้ ได้หญ้ากับแกะ เกิดเองตามธรรมชาติ ยืนกินสบายใจเลยที่นี่ ได้เบื้องหน้าเบื้อง เบื้องหน้าเบื้อง
มันเขียวมันเขียวเขียว
ฮ่าฮ่าพี่แม็ก พี่แม็กหยิบแก้มหนูทำไมเว้ย เบิ่งเขี้ยวเบิ่งแก้มอุยตุยอุยตุยอยู่
กินตัวอื่นไปนำเขา น่ะ
ชวนพี่นพมากินน้ำแน่
บ่อื่นเลย
ชวนแม่ฉายมากินน้ำแน่ โอ้โอ้ย อันทาขั้นกับพ่อทาขั้น ชวนแม่ฉายมากินน้ำแน่
เชื้อแล้ว
เฉยแล้ว
กินไม่สนใจใคร
พาพี่แม็กย่างไปทั่วหลายบาพี่แม็ก
แม่จับบ่
ให้แม่พาน้องแก้วกลับบ้านวันนี้น้อง
จับอะ
เอ้ย
จับเชือกก็ได้จับ
จับเชือกจับเชือก
จับนี่จับเลย จับเชือกก็ได้
<laughs>
ไปแล้ว
เอาแล้วพาแม่ต้อย กกใหม่พอเด้อล่ะกกใหม่พอเด้อ เอาแล้วรถขนกล้วยมาสิตื่นรถวันละที่นี่ สู้ๆนะแม่นะ ต้นไม้พ่อต้นไม้พ่อ ไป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 กับแม่ต้อยไปกับแม่ต้อย แม่เว้นไม้ไผ่น้อยเอาพ่อบ่ทันใหญ่ถาก่อน อย่าฝ่าวกิน <laughs> ก็กล้วยนี่ผู้ใดปลูกแม่ พ่อปลูกอู้นึกว่าแม่ นั่นนั่น เออ แก้วอย่าพาแม่เล่นเด้อ กลับบ้านกลับบ้าน จับจับ จับอีกข้างนึง จ๋า แมนครับมวนอยู่นี่เขามีแม่เขาพากลับเฮือนเว้ย แมนครับ <laughs>
พี่ ไปท่านเลย เตรียมแก้แม่
ถามแม่น้ำอย่ายังไว้แก้ว ไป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  เหลียวเหลียวทุกหมองเหลียวทุกหมองเอาเปลี่ยนเปลี่ยนขางเปลี่ยนขาง ไปแล้วมาใหม่ มาใหม่มาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเขาคอกเขาคอกเอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
แม่นะ
เออ <laughs>
พี่โจ
นี
จับ่แม่เพชรปลูกลูก
มันต้องแท็กซี่บอสผม เฮ้ย มวนเลยแลนถั่วของเลยเอ้า หนูมีแม่ต่อยผ้ากลับ
ปลูกน้ำเสาเลยลูก อ๋อเดี๋ยวลุงเบิ่งอยู่
ก็ เอามวน เป็นยังไงคะวันนี้แม่ต้อยพากลับบ้าน อ่ะ happy โอ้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 ย โอ้ย โอ้ย มวนโอ้ย แหมวันนี้อาการน้องแก้วดีใจนะคะ มีแม่ต้อย พากลับบ้านเอาไล่ไล่ไล่ ไล่หมาไล่หมาเอา ระวังลุงดอยหายด้วยนะอุ้ยว้าย เข้ามาในของหนูได้ยังไงพี่หมาออกไปเลย ลา ขี้ตม มาถึงเลยก็เล่นขี้ตมเลยอุ้ย อุ้ยขี้เมียงเลยนี่ อุ้ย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  โอ้สะอาดได้กี่นาที โอ้โหพี่นพเลือดลมดีมาก ก็ มาถึงเลยก็วิ่งกันทั่วคอกเลยไม่เอานะไม่เอานะพ่อรุน ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาทางนั้นจะหนีไปไหนล่ะนะ โอ้ยทางนั้นก็พ่อทางนั้นอ่ะทางนี้ก็พ่อทางนี้เอาจากไหนนี่ เอาพี่สิ อันทางนี้อันทางนี้อย่าเล่นออกเด้อ อันทางนี้อย่าเล่นออกเด้อ เฮ้ย
โอ้ยไป
<laughs> มาถึงเลยก็ปั่นป่วนเลยนะคะพี่ๆสงสัยวันนี้ดีใจโอ้ยมีแม่ต้อย ได้แม่ต้อยพากลับบ้านวันนี้
เดี๋ยวไปยัง
ทำไมอาบน้ำมั้ย
เออไปอาบน้ำ โอ้ย
อาบน้ำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย